สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้ชวนนัดฟัง Minervini Wisdom นะครับ พี่มาร์คบอกว่าอย่าเพิ่งรีบโยนผ้ายอมแพ้ โอกาสนั้นรอคุณอยู่ทุกวัน งานของคุณคือหามันให้เจอครับนะครับ ผมได้ไอเดียมาจากมันเป็นบทสัมภาษณ์นะครับของพี่มาร์ค มิเนอร์วินีในหนังสือ Stock Market Wizard นะครับพ่อมดเซียนหุ้นแห่ง Wall Street นะครับ เป็นช่วงแรกครับ ที่ไม่แน่ใจช่วงแรกบ้างนะแต่ว่าเป็นช่วงแรกของการเทรดพี่มาร์กนะประมาณสัก 6 ปีแรกนะฮะพี่มาร์กเล่าให้ฟังว่าแกนั้นหมดตัวไปอย่างน้อย 2 ครั้งนะฮะจากการเล่าให้ฟังนะฮะเล่าให้คุณแจ็คชเวเกอร์ฟังนะคุณแจ็คชเวเกอร์ก็ถามนะครับว่า การที่คุณขาดทุนหนักจนกระทั่งหมดตัวไปถึง 2 ครั้งเนี่ยทำให้คุณเสียความสนใจในตลาดหุ้นไปบ้างไหมนะฮะพี่มาร์คบอกไม่เลยครับไม่ แต่จริงๆแล้วมันก็หงุดหงิดแหละและท้อแท้แหละแต่ผมไม่เคยเสียความสนใจเลยพูดตรงคือว่าผมก็ร้องไห้ เพราะว่าสิ่งที่ทำให้เจ็บที่สุดคือผมคิดว่าผมได้สูญเสียโอกาสผมไปแล้ว เพราะว่าผมเสียเงินไปหมดนะแต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมไม่เคยหยุดเชื่อเลยว่ามีโอกาสทำกำไรมหาศาลรออยู่ทุกวัน ก็แค่ว่าผมจะค้นหามันได้ยังไง ความผิดพลาดของผมคือการมอบความรับผิดชอบในการตัดสินใจให้คนอื่น ผมมั่นใจว่าถ้าผมทำเองได้ ผมก็จะประสบความสำเร็จนี่ครับ นี่เป็นคำตอบนะครับที่สะท้อน growth mindset นะ growth mindset ก็คือว่าเป็นทัศนคติเชิงบวกนะ เป็นทัศนคติที่เชื่อว่าตัวเองทำได้ ซึ่งเป็น mindset ที่ผู้ชนะทุกคนเขามีครับ ตรงนี้สำคัญนะผมว่ามือใหม่ ในทางการเทรดนะจำเป็นต้องศึกษาเรื่องนี้นะ เดี๋ยวผมจะมีอีบุ๊กให้คุณอ่านนะเล่มนี้นะ เกี่ยวกับ growth mindset นะครับ เพราะมันก็มี mindset มันมีข้อมูลที่เรียกว่ามันจำเป็นนะจำเป็นต่อความสำเร็จอย่างยั่งยืนในการเทรดครับ โดยเฉพาะการอยู่รอดระยะยาวนะ ถ้าคุณไม่มี growth mindset นะ ผมว่าคุณก็จะกลายเป็นนักเทรด 80% นะครับที่ออกไปจากตลาด ตั้งแต่ 2 ปีแรกครับ อย่างที่ภาพนี่ฮะนี่ฮะ พอเจอช่วงนี้ครับนะพอตลาดดีอ่ะไม่เป็นไรคุณกำไรเนี่ยคุณโอเคอยู่แต่ว่า พอตลาดแย่ยิ่งสู้ยิ่งโดนนะฮะยิ่งสู้ยิ่งโดนเนี่ยแล้วก็ บ่อยครั้งคุณ overtrade หรือคุณเทรดแก้แค้นครับแล้วก็ ขาดทุนหนัก พี่มาร์กเนี่ยถึงขั้นหมดตัวเลยเนี่ยช่วงนี้แหละครับเป็นช่วงเวลาที่ นักเทรด จำนวนมากครับ ถอดใจไปเพราะว่าไม่มี growth mindset แต่พี่มาร์ค มิเนวินี่ไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ แกเป็นคนที่ ไม่โทษตลาดครับ โทษตัวเองมากกว่าว่า ฉันไปซื้อหุ้นตามคำแนะนำชาวบ้านเขา อุปมามันคล้ายกับไม่รู้คุณอ่านหนังสือที่ชื่อว่า Fast Lane Millionaire หรือเปล่านะ เปลี่ยนเลนเป็นเศรษฐีครับ มันจะมีคำหนึ่งเหมือนกันที่คุณ MJ DeMarco เขาพูดถึงว่า อย่านั่งรถโดยสารของคนอื่น เพื่อที่จะพาคุณไปสู่ จุดหมายที่ต้องการ การที่คุณซื้อหุ้นตามความแนะนำชาวบ้านครับ ก็เหมือนคุณ ขึ้นรถของคนอื่นที่เขา หลอกคุณว่า จะพาคุณไปถึงจุดหมายครับ พี่มาร์คก็มีคำประเภทหนึ่งว่า ไม่มีใคร ทำให้คุณรวยได้หรอก นอกจากตัวคุณเองเช่นกันครับ เส้นทางสู่ความร่ำรวยนะครับ พาหนะที่จะพาคุณไป ต้องอยู่ในการควบคุมของคุณฮะนี่คือสิ่งที่เป็น mindset ที่ นักเทรดสำเร็จเขาทำกันคือความรับผิดชอบครับ ความรับผิดชอบซึ่งเริ่มต้นจากการที่ คุณมี growth mindset ก่อน เชื่อว่าทำได้ จากนั้น คุณต้องทำเอง รับผิดชอบตัวเองครับ อย่างเช่นภาพนี้ผมเอามาจากของคุณยูมินะคือ ไอ้ช่วงที่ aha moment เขาคือการที่เขามี risk reward ratio ครับ risk management ซึ่งเป็นเล่มนี้นะ ศิลปะการปั้นพอร์ตเนี่ย aha moment เขาแล้วก็ทำให้เขานั้นเทรดตามเทรนด์ครับนะฮะ นะครับ เช่นกันครับ พี่มาร์ค มิเนวินี่ก็มีจุดเปลี่ยน ก็คือจุดนี้ครับจุดที่เขานั้น มีความเชื่อว่านะ ตลาดหุ้นนั้น มันมีโอกาส ทำกำไรมหาศาล รออยู่ทุกวัน ความท้าทาย การบ้านหนึ่งเดียวก็คือ เขาต้องค้นหาว่าจะหาแนวทางนั้นได้อย่างไง คำพูดนี้ฮะ ถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญนะเป็นมอตโต้เป็นคำพูดสำคัญที่ นักเทรดมือใหม่นะ ต้อง เอาไป ประดับเอาไปเรียกว่าไป บันทึกไว้ก็ได้ครับเขียนติดไว้ข้างหน้าจอคอมพิวเตอร์เลยว่าเนี่ยอย่าหยุดเชื่อว่ามีโอกาสทำกำไรมหาศาลรอคุณอยู่ทุกวันครับ การบ้านคุณนะคือ ค้นหามันฮะ อย่าปล่อยให้ความล้มเหลวในวันนี้มาหยุดคุณฮะ เพราะความสำเร็จในการเทรดนั้น ไม่ได้มาจากโชคหรือพรสวรรค์นะครับแต่ มาจากความพยายามครับ และการเรียนรู้ที่จะก้าวข้ามความผิดพลาด ทุกการขาดทุนนะครับคือบทเรียนนะ จำมาเลยครับ ทุกการขาดทุนนั้น มัน มาพร้อมกับ คำถามนะครับ ทุกการขาดทุนนะมันมาพร้อมกับคำถาม ทุก losing streak เนี่ย มาพร้อมกับคำถามว่า คุณทำอะไรผิดไป คุณมีอะไรที่จะต้องเรียนรู้จากมันบ้าง อะไรบ้างที่คุณยังอ่อนหัดอยู่ กลับมาที่รับผิดชอบตัวเองครับ ถ้าคุณอยู่ในเกมการเทรดมากพอนะหรือคุณไม่ได้การเทรดนะ มากพอทุกวันทุกเดือนทุกเดือนนะ คุณเห็นว่าว่ะตลาด เดือนนั้นเดือนที่ผ่านมากำไรดีมากเลยเว้ย เทรดยังไงก็ติด จะมาเดือนนี้เฮ้ยอะไรวะแย่ไปก็โดนแย่ไปก็โดน คีย์สำคัญก็คือว่า ประเด็นสำคัญก็คือว่า ตลาดสภาวะตลาดมันมีผลเว้ย ต่อหน้าเทรดคุณ คุณก็ ค่อยๆได้รับบทเรียนว่าว่ะถ้าเป็นตลาดแบบนี้ ฉันควรเทรด น้อยลง ฉันควรหยุดเทรด position size ฉันควรลดลงประมาณนี้ ทุกครั้งที่คุณเจอการขาดทุนต่อเนื่องนะ losing streak เนี่ย ตลาดกำลังบอกคุณว่า ตลาดกำลังให้บทเรียนคุณว่าตัวเนี้ย คุณยังอ่อนหัดเรื่องอะไรอยู่นั่นแหละครับเป็นโอกาสที่คุณจะเติบโตครับบันทึก รีวิวครับ เมื่อคุณรีวิวเมื่อคุณปรับปรุงแก้ไขพัฒนานะ คุณจะก้าวไปข้างหน้า อย่ากลัวครับ อย่ากลัวการขาดทุน และ อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ ขาดทุน losing streak เกิดขึ้นแล้วไม่เป็นไรครับ ยอมรับมัน ว่า เราเองที่ยังไม่ดีพอนะ ศึกษาเพิ่มเติมครับ บันทึกการเทรด เรียนรู้จากประสบการณ์แล้วก็พัฒนากลยุทธ์ของคุณให้ดีขึ้น โอกาสที่ยิ่งใหญ่นะครับ มักจะ ลอยมาหา คนที่ไม่เคยยอมแพ้ คนที่เตรียมตัวดี คนที่ทำการบ้านมาดี คนที่มีศักยภาพ ที่พร้อม จะรับโอกาสนั้น พี่มาร์ค มาเนวินี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับว่าแกเองนั้นน่ะ ไม่ได้เกิดมาแล้วโอ้โหสำเร็จทันทีครับแกล้มลุกคลุกคลาน แกหมดตัวไปอย่างน้อย2 ครั้ง แต่แกไม่เคยหมดความหวังครับ แกเชื่อว่าตลาดหุ้นนั้นมีโอกาส ที่ดีที่สุดรอคุณอยู่เสมอวันข้างหน้าพรุ่งนี้ยังมีครับ พรุ่งนี้มีโอกาสดีรอเราอยู่เสมอนั้นเนี่ย หน้าที่เราคือ อย่าเพิ่งโยนผ้ายอมแพ้แต่จงเรียนรู้พัฒนาให้ดีขึ้น ในที่สุดผม เชื่อมั่นว่านักเทรดทุกคนนะครับ เราจะอัปเกรดตัวเองนะถ้าเปรียบเป็นนักมวยนะเราจะกลายเป็นนักมวยเชิงสูงครับเมื่อคุณประสบการณ์มากพอนะ ในช่วงเริ่มต้นนะคุณจะกลายเป็นมวยบุกครับมวยบุกเอามันฮะ เพราะว่าคุณไม่รู้ว่า จังหวะไหนที่มันใช่จังหวะไหนที่มันไม่ใช่ คุณยังไม่ save ตัวเอง แต่เมื่อคุณ ขึ้นชกมากพอ คุณโดนน็อกหลายครั้ง คุณโดนต่อยร่วงหลายครั้งคุณแพ้หลายครั้งในสุดอะถ้าคุณยังไม่ยอมแพ้นะ ประสบการณ์จะสอนให้คุณรู้ว่าเออว่ะ ช่วงนี้ฉันต้องเล่นเชิงเว้ย ช่วงนี้ฉันต้องถอยฉาก ช่วงนี้ฉันต้องเข้าคลุกวงใน ช่วงนี้ฉันต้อง ระมัดระวังตัวเอง ช่วงนี้ฉันต้องบุกอย่างมุทะลุ ช่วงนี้ฉันต้องน็อกให้ได้ มันเป็นประสบการณ์ครับเป็นประสบการณ์ที่ มันจะมี รอคุณเสมอครับสำหรับคนที่ไม่เคยยอมแพ้คนที่ กล้าเริ่มต้นใหม่คนที่ล้มแล้วลุกขึ้นสู้อีกครั้งแล้วก็เรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมครับโดยเฉพาะ เรียนรู้จากประสบการณ์ครับ ยิ่งคุณพัฒนาตัวเองเนี่ยมากขึ้นเท่าไหร่จากประสบการณ์นะ ผมว่าโอกาสที่คุณจะกลายเป็นนักมวยเชิงสูงที่ ยับแต่ละครั้งนั้น ได้กำไรผมว่ามีแน่นอนนะ จำไว้เสมอนะครับว่า ธรรมชาตินั้นมันเป็นกลางนะฮะ ถ้าคุณทำในสิ่งที่นักเทรดสำเร็จเขาทำกันได้ คุณก็จะได้รับ ผลกำไร ที่มากมายเหมือนอย่างที่เขาทำครับ อย่าเพิ่งรีบโยนผ้ายอมแพ้นะครับ โอกาสนั้นรอคุณอยู่ทุกวัน งานคุณคือ หาให้เจอครับ อย่าเพิ่งรีบโยนผ้ายอมแพ้นะครับ